ผลมวยโลกรายการ Showtime Boxing Championship ล่าสุด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในศึกป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของ WBA ปกติ ระหว่างเดวิด มอร์เรลกับทางเอดอส เยอบอสไซนูรี ผลปรากฏว่า ดาวิด มอร์เรลเอาชนะ knock เอดอส เยอบอสไซนูรีไปได้ในยกที่ 12 ป้องกันเข็มขัดซูเปอร์มิดเดิลเวทของ WBA ปกติเอาไว้ได้สำเร็จนั่นเอง โดยมีรายละเอียดการชกคร่าวๆดังนี้ โดยเริ่มเกมโมเรลสามารถคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ทางเยอร์บอสไซนูรีก็ไม่ยอมแพ้ ด้วยศักดิ์ศรีที่ได้โอกาสมาชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ เขาสู้ยิบตา เกมผ่านการชกครึ่งทาง รูปเกมยังเป็นทางมอเรลที่ดูเหนือกว่า ทางเยอร์บอสไซนูรีก็พยายามรีดเค้นความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้ จนกระทั่งในยกที่ 12 เยอร์บอสไซนูรีมาเสียท่าถูก knock down ลงไป2ครั้ง โดยครั้งที่2นั้นเขาร่วงลงไป มันชัดเจนมากว่าเขาไม่สามารถอยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อได้แล้ว กรรมการก็เลยระงับ fight ลงไปทันทีทำให้ทางเดวิด มอร์เรลเอาชนะ knock เอดอส เยอร์บอสไซนูรีไปได้ในยกที่ 12 สามารถป้องกันเข็มขัดซูเปอร์มิดเดิลเวทของ WBA ปกติเอาไว้ได้สำเร็จนั่นเอง